สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็แฟนเพจประมาณว่าทุกท่านครับ ก็ หลายวันมานี้ก็มีคลิปอันหนึ่งที่เขาแพร่กระจายไปนะครับก็คือว่า มีรถคันหนึ่ง เป็นรถติดไฟแนนซ์ แล้วก็ ขาดส่งงวดมา สองปี ไอ้ไอ้บริษัทไฟแนนซ์หรืออะไรไอ้ธนาคารอะไรก็พยายามตามเพราะตามยึดรถเพราะตามปกติแล้วตามกฎหมายเช่าซื้อเนี่ย ปกติเราผิดนัดเนี่ยสามงวดติดต่อกันเนี่ย พี่แกก็ตามจะมายึดเราอยู่แล้ว แล้วพอยึดเราไปแล้วเสร็จก็ไปขายทอดตลาดพอขายทอดตลาดเสร็จปั๊บเนี่ย ราคามันขาดไปเท่าไหร่ก็ตามมาเอากับเราอีกแล้วมาฟ้องเราอีกรายนี้ขาดส่งมายี่สิบสี่งวด แล้วปรากฏว่าตามข่าวนะครับตามข่าว ไอ้รถคันนี้ทะเบียนเนี้ย มันมีตำรวจบางเขนเอาไปใช้อะเวลาไปยึดทีอะไรเนี่ยจะต้องเจอตำรวจใช้ปืนข่มขู่อะไรต่างๆเยอะเลย แล้วปรากฏว่าล่าสุดคลิปล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่กี่วันมานี้แหละ ก็ไปยึดได้ตอนนู้นหรอบ่ายๆเย็นเลยพอเข้ามาแสดงตัวเป็นบริษัทไฟแนนซ์จะยึดรถค้างค่างวดมายี่สิบสี่งวดอะไรต่าง ก็จัดแจงโทรบอกแฟนโทรบอกใครแล้วแต่ เห็นแล้วก็มีผู้ชาย เดินออกมาเดินออกมาถือปืนมาติดตามภาพนี้เลยครับชักปืนขู่เลยครับ ใครจะเข้ามายึดมามา ถอยกันหมดทั้งกันถอยหมดทั้งคณะเลยครับ พอถอยหมดทั้งคณะเสร็จก็ปรากฏว่าก็ รายนี้เขาอะขับรถออกไปออกจากพื้นที่ไปเลยนะครับ ไปแล้วไปแล้ว คลิปนี้พอแพร่กระจายไปเนี่ยโอ้โหก็เป็นข่าวเป็นที่ฮือฮากันเลยว่า โอ้โหเดี๋ยวนี้จะยึดรถไฟแนนซ์นี่นะ เจอแบบนี้เนี่ยมันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายถูกปืนเนี่ย ไหวไหมเนี่ย เขาก็เลยไปแจ้งความเลยผู้หญิงสองคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เขาก็ไปแจ้งความ ผมไปแจ้งความเสร็จปรากฏว่าก็โอละพ่อกลายเป็นว่าไอ้คนที่ถอดเสื้อชักปืนเนี่ยกลายไปบอกเป็นตำรวจมาเข้ากายชาวบ้านบอกเขากลัวถูกปล้นถูกอะไรต่าง แล้วก็ผู้ชายทั้งหลายคนมาลุมล้อม เขาก็เอามาชี้แจงตามภาษาของเขานั่นแหละครับ อันนี้มาดูข้อกฎหมายดีกว่าท่านผู้ชมครับ ข้อกฎหมายคืออะไร ข้อกฎหมายว่าไอ้บริษัทไฟแนนซ์เนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่ติดตามยึดรถของเขาอยู่แล้วตามกฎหมายเขาเขามีสิทธิ์เขาอยู่แล้ว ทีนี้ไอ้เราเนี่ยไปข่มขู่เขา ไปข่มขู่เขาเนี่ยเราชักใช้ปืนมาเนี่ย ถึงแม้เป็นตำรวจนะครับ ถ้าจะมีปืนเนี่ย ต้องมีใบพกพานะครับ แล้วเวลามีใบพกพานี่คุณก็ต้องพักพกดีๆนะครับไม่เป็นถือเป็นจังก้าเป็นถอดเสื้อถือปืนอ้าวอ้าวมาเนี่ยและถ้าเกิดไม่มีใบพกปืนแล้วว่าไงครับ กลายเป็นเดินข้อหาพกพาอาวุธปืนโดยไม่อนุญาต ชักปืนในที่สาธารณะ ดีไม่ได้ยิงยิงยิงปืนไม่เห็นสมควรอีก แล้วไปขู่เขาด้วยปืนอ่ะ มันเป็นความผิดต่อเสรีภาพนะครับเพราะมันการข่มขืนใจทำให้เขาเกิดความกลัวต้องยอมต้องอะไรต่าง เพราะฉะนั้นนี่ผมว่า พฤติการแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นตำรวจนะครับไม่ควรทำเลย เพราะ พอคลิปนี้แพร่กระจายไปพอรู้ว่าเป็นตำรวจทำนะครับ ใครๆก็กลด่าปกติเนี่ย คือเป็นตำรวจเนี่ยเราต้องใช้อำนาจอยู่ใกล้กับประชาชนใกล้กับประชาชนคือเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ และการที่เรา ไปใช้ปืนข่มขู่ไอ้เจ้าหน้าที่อะไรต่างๆแบบนี้ มันมันไม่ต่างอะไรกับคือรังแกประชาชนนะว่ากันเถอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นตำรวจเนี่ยมันจะเสียนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ก็เราคุยแค่ข้อกฎหมายนะครับแต่ว่า อยากจะบอกเตือนสติกับ เจ้าหน้าที่นะครับซึ่งเราโดยเฉพาะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เราจะใช้อะไรใช้กำลังหรือใช้ สิทธิ์หรือใช้อำนาจอะไรของเราเนี่ย พึงต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า อาชีพเราเนี่ยมันเหมือนอยู่บนเส้นด้ายนะครับเป็นตำรวจเนี่ย นะครับ มันเหมือนอยู่บนเส้นด้ายมันพลาดเมื่อไหร่นี่เสียทั้งกระบวนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายเนี่ย ทาง โรงพักสน.คันนายาวหรือหรือเจ้าหน้าที่ผู้บังคับบัญชาหรือผู้บังคับบัญชาของของเจ้าหน้าที่คนนี้จะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไป แต่ ขอบอกตรงเลยครับวิธีแบบนี้อย่าทำครับ โชคดีครับไปทานเอ็ม ดี เมทดีกว่าครับ เอ็ม ดี เมท ลดภาวะสมองเสื่อมเสริมสร้างความจำบำรุงสมอง ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ห้า